TrueSphere สวัสดีครับ ผมสเฟียร์แมน นาย Phakhanan Khamphukeaw ตำแหน่ง Expert Service ประจำ TrueSphere สาขา Central World ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหัวข้อแนะนำสิทธิพิเศษ TrueBlack Family พร้อมขั้นตอนในการรับสิทธิ์ร่วมรายการส่งเสริมการขายให้น่าสนใจและเห็นภาพครับ TrueSphere สวัสดีครับ ผมสเฟียร์แมนยินดีให้บริการครับ วันนี้ครับสเฟียร์แมนมีสิทธิพิเศษดีๆ มาแนะนำคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายครับ นั่นก็คือ TrueBlack Family ครับ สำหรับ TrueBlack Family ครับ เป็นเอกสิทธิ์สำหรับลูกค้า True You Black Card สามารถเชิญชวนบุคคลในครอบครัว มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว True You Black Card กับเราครับ ได้สูงสุดถึง สาม ท่าน ส่วนเงื่อนไขครับ ผู้เชิญครับ สถานะปัจจุบันจะต้องเป็น True You Black Card และผู้ถูกเชิญครับ เพียงทำการเปิดเบอร์ใหม่ หรือย้ายค่ายเบอร์เดิม มาเป็นรายเดือนของ TrueMove H ที่แพ็กเกจเริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นโปรโมชั่น สี่ จี Plus Max Speed Unlimited ครับ เพราะโดยปกติครับ สำหรับสมาชิก True You Black Card จะต้องมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ สามพัน บาท ถึงจะได้รับบัตร True You Black Card ครับ สำหรับขั้นตอนในการรับสิทธิ์ครับ สามารถติดต่อทาง call center ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สอง ครับ หรือติดต่อได้ที่ True Shop และ TrueSphere ได้ทุกสาขาครับ แต่ถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายครับ มีความประสงค์ที่ต้องการจะลดความเสี่ยงโควิด สิบเก้า นี้ สามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง เพียงเข้า ดับเบิลยู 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 ครับ ทู แบล็คแฟมิลี่ ดอท ทรูมูฟเอช ดอท คอม ครับ วิธีการเช็คว่าบุคคลในครอบครัวของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เข้าเงื่อนไข TrueBlack Family หรือไม่ สามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองครับ เพียงกดเป็น ยู เอส เอส ดี ครับ เครื่องหมายดอกจันครับ แปดสองสี่ ครับ เครื่องหมายดอกจัน ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของบุคคลในครอบครัว เครื่องหมายสี่เหลี่ยม และทำการโทรออกครับ ถ้าหากเข้าเงื่อนไขครับ ก็จะได้รับบัตร True You Black Card นานถึง หนึ่ง ปี ส่วนบัตร True You Black Card ครับ จะทำการจัดส่งไปให้ที่บ้านเป็นระยะเวลา สามสิบ วันทำการ ส่วนผู้เชิญครับ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายจะได้รับคะแนน True Point สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน True Point โดยถ้าหากคุณผู้หญิงครับเชิญชวนบุคคลในครอบครัวได้หนึ่งท่านจะได้รับคะแนน True Point ห้าร้อย คะแนน True Point ครับ และถ้าหากคุณผู้หญิงเชิญชวนบุคคลในครอบครัวครบสามท่านก็จะได้รับคะแนน True Point ครับ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน True Point ส่วนเอกสารครับ ใช้เป็นบัตรประชาชนตัวจริงครับ และสำเนาทะเบียนบ้าน เพียงเท่านี้ครับ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายก็สามารถเชิญชวนบุคคลในครอบครัว มาเป็นสมาชิก เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ทู ยู Black Card ของเราครับ ถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายครับ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ สามารถติดต่อได้ที่ผมครับ สเฟียร์แมน ประจำอยู่ที่ TrueSphere สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ หรือติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่ได้ทุกสาขา สำหรับวันนี้ครับ สเฟียร์แมนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ